โบว์ เมลดาเจอน้องโฮม ยังหลงแก้มยุ้ยจ้ำม่ำได้พ่อมาก เห็นหลานและอยากมีให้แม่อุ้ม โบว์ เมลดาเจอน้องโฮม ยังหลงแก้มยุ้ยจ้ำม่ำได้พ่อมาก เรียกว่าทั้งเซอร์ไพรส์และดีใจด้วยไปตามๆกันสำหรับพระเอกหนุ่มพอส ศรัณย์ ศิริรักษ์ที่เพิ่งจะออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนว่าตอนนี้มี baby เป็นของตัวเองแล้ว ซึ่งก็คือน้องโฮมลูกชายวัย 9 เดือนนั่นเอง ล่าสุดพอส ศรัณย์ก็ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวเพื่อเปิดภาพลูกชายที่ถ่ายคู่กับตนเอง ให้ได้เห็นกันครั้งแรก พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า Daddy and Home งานนี้ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับ ต่างเข้ามากระหน่ำไลค์ทันที ทั้งยังตกหลุมรักน้องโฮมตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นกันอย่างรัวๆ เลยก็ว่าได้ นอกจากนี้หลายคนยังพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าสำเนาความหล่อถูกต้องแบบเป๊ะๆเลยจริงๆ งานนี้หลังจากเปิดตัวสาวโบว์ เมลดาก็ได้โพสต์ IG Story คิดถึงหลานชายทำเอาแฟนคลับชื่นชมในความน่ารักกันยกใหญ่